เอ้ยอย่าลุดเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย ครับ ก็สวัสดี พี่ๆน้าๆนะครับก็มาพบมาพอกันอีกคือเอาครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้ก็ ว่าสิมาแก้มือ บ่อทรัพย์อรุณครับ <laughs> จากจากสิมาแก้มือหรือจากสิมาเหี่ยวอีกคือเก่าก็บ่รู้ครับ แต่ก็ น้าๆนักตกปลากะถือว่า ก็หลายอยู่ครับบ่หลายปานใด จากไปหาข่าวมา เพิ่นว่าบ่ค่อย บ่ค่อยกินครับบ่ค่อยเข้าครับยังบ่เข้าครับ ก็น่าสิ เป็นกับอากาศนำล่ะครับมื้อนี้ก็อากาศปิดๆครับเอ้าบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด สิมาแก้แค้นได้บ่หรือ สิมาเหี่ยวอีกคือเก่าก็ไปติดตามรับชมเบิ่งครับ ก็ขออนุญาตไปเตรียมของก่อนครับ ไป ลุยครับ ได้บ่ได้ก็ได้มาแล้วครับ เอาตรงกลางเลย <laughs> ไพ่นะไพ่คักพูดแล้ว <laughs> มาครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย ตอนนี้นิ่งกริบ นี่ก็เปิดด้วยระยะ สามหกครับ <laughs> เพราะว่าส่วนมากจะเล่นลังกันครับ ลังก็ตีไปสุดสายก็สุดละ ก็จะอยู่สามหกแล้วครับ แต่นิ่งครับนิ่งครับวันนี้ ปลา ปลาขึ้นลอยครับปลาปลาบะลง แก้แค้นสำเร็จบ่หรือสิตายคอรอมื้อนี้มา แต่แนวโน้มสงสัยสิเรียบร้อย ได้ปลานิ่นตัวหนึ่งถือว่า สำเร็จครับมื้อนี้ <laughs> จะได้สักตัวบ่ กินก็กินไม่กินก็ แล้วไป แต่เม็ดขึ้นเต็มไพ่ขึ้นเลยแต่ว่าไพ่แบบนี้น่ากลัว ขึ้นไพ่แบบนี้น่ากลัวครับ ขึ้นไพ่แบบนี้น่ากลัว มื้อนี้ก็ <coughs> มานั่งอยู่ฟัง ที่เขาเขาดีๆงวดก่อนแต่มื้อนี้ก็ บ่ค่อยเข้า ไม่ใช่ไม่ค่อยเข้าไม่เข้าเลยแหละ <laughs> มื้อนี้สงสัยสิแล้วเรื่องแล้ว <laughs> นวลจันทร์ไอ้ยี่สกน้อยก็บ่เข้าโอ้มา
เอาบ่นะเอา
นะเริ่มเข้าแล้วเริ่มแล้ว <laughs> สิได้ซับน้ำเพิ่นสักบาทบ่น้อบาทนี้ <laughs> คือมิดซีรีส์แท้ ฮะ
สิบ่คือคือกันอยู่บ่นี่
<laughs>
แต่ว่าหมูเจ้านี่ซับสองบาท ตัดรุดตัดเดียวเลย
ได้ซับแล้วบาทหนึ่ง ได้ซับแล้วบาทหนึ่งผ่านไป ชั่วโมงกว่าๆมิดซีรี ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆมิดซีรี เพิ่ง ทุนมีอาการเมื่อกี้ ซับบติดซ้ำปลายังปลาหน่อยครับ เฮ้ย เกือบสองชั่วโมงทุ่นไม่ขยับเลย เอามา บ่ใหญ่แล้วล่ะครับ <laughs> เสียเวลาเฉยๆ ตอนนี้ ทุกไม้ก็คือกันหมดครับตอนนี้ นั่งอยู่นี่แหละ เดี๋ยวมันก็เข้าดอกเดี๋ยวมันก็อยากดอก เฮ้ย ใส่สี่เหลี่ยม ลอยครับ เฮ้ย ปลาขี้เดือดน้อยบ่วะ ปลาขี้เดือดน้อยหรือเปล่า ปลาขี้เดือดน้อยหรือเปล่า โอ้ปลาขี้เดือดน้อยอะไรครับ จำพ่อวัดบ่ติด แม่มาแม่ แดดก็ออกแล้วสิติยังบาดนี่ <laughs> แดดก็ว่าแดดบ่ออก แดดก็ออกแล้วบาดนี่ สิว่าหยังบาดนี่ ขอตัวหนึ่งก็ดีแล้วเอ้ามื้อนี้ ขอตัวหนึ่ง มันบ่ให้หลายก็ได้
เอาเลยเว้ย
เอ้ยอย่าหลุดเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย
ปลาครับเต็มปลา
โอ้ย โอ้ <laughs> ได้ปลาน้ำเพิ่นแล้ว โอ้ย เต็มปากครับ มาครับโอ้ ปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกแล้วครับ <laughs> ปลดล็อกแล้ว สบายใจนิดนึงแล้ว <laughs> สบายใจนิดนึงแล้ว มามา จะบอกว่าขอตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวเด้อ จะพอได้คู่ได้ไหม ครับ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 
ของผมเป็นแต่ยังบ่ได้บ่ครับ
อืม
ได้ได้ครับกำลังมาครับเบาหวานขึ้นแล้วบ่ครับ
อู้
ของห้องหมู
ตัวอีหยังนี่
มันมีมันมีกระโปกระโหอยู่ด้วยครับ
ฮะ
มันมีกระโหมียี่สกมีสวายรุ่นซี่หาก็มีเลยครับ
อีหยังละบาดนี่
ปลานิ่นครับปลานิ่น
โอ้เกียว บ่ได้เล่นลังนะคือเกี่ยว บ่ได้บ่ได้บ่ได้
คือคือบอกจังสัน
อืม ได้อยู่เป็นยัง มันปลาขึ้น เออ
ปลาสองตัวแล้วกินข้าวได้ รับโทรศัพท์มาเลยครับ
เมียโทรมาอีก โอ้ย
แล้วผมว่างไว้ข้างขา
ครับ ว่างอยู่ว่างอยู่มามา เออ
เอาครับอีกแต้มครับโอ้สองแต้มครับ ไป มาครับแก้มือสำเร็จมือนี้ถือว่าแก้มือสำเร็จ ถือว่าแก้มือสำเร็จมาเนี่ย
แต่ก็บอกใครเดี๋ยวตั้งตรงนั้น
โอ้ยตัวซ้ำสี่นิ้วก็ถือว่าแตกคือกัน
ใครอยู่สี่นิ้ว นิ้วเดียวยังบ่ทันได้พออยู่
เอาดาวเหมือน
โอ้ตัวนี้แท้
ครับมาเที่ยงแล้วครับ กินข้าวครับโอ้ สบายใจแล้วล่ะ กินข้าวครับกินข้าวเที่ยงแล้ว ข้าวผัด
ครับ นี่ก็มีพี่
ปลาเกี่ยวไปช่าง มันคือยังไงมาลูกบอก ปลาเกี่ยวไปช่าง
ตดได้ครับตดได้ โอ้ย ขาด
ขาดครับ
ขาด ว่าแล้วว่าสิเปลี่ยนแล้วว่าสิเปลี่ยนแล้ว ว่าสองตัวพ่อเปลี่ยนแล้ว คือบ่เปลี่ยน เซ็งเด้ ยังปลาบ่ได้อยู่ ยังเขายาก โอ้ยกลับมา ชั่วโมงสุดท้าย ชั่วโมงสุดท้าย
ไปพี่แจ๊ค
ฮะ
ไปยิงดาวไป
<laughs> มือไม้มือไม้ <laughs> ชั่วโมงสุดท้ายครับมา ตั้งแต่ขาดไปเรียบร้อยเลย อ่ะ เม็ดสุดท้าย
ต้องแก่และแหล่มากนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ คงสิพอสำนี้แหละครับ <laughs> หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ โอ้ เกือบตายครับเกือบตาย <laughs> ถือว่าสำเร็จครับ <laughs> ได้ปลานิลสองแต้ม เข้าไปสาม ขาดหนึ่งครับเอาถือว่าได้ตัวได้แต้มเอาเป็นยังครับ ก็คงสิพอสำนี้นะครับสำหรับผู้ที่เขามาเบิ้งก็ผู้ชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้ก็ผมต้องก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ขออนุญาตกลับก่อนนะครับบัดนี้ ขออนุญาตครับ โอ้ ครับ เวลาหน่อยว่ากันเวลาได้อยู่จนว่าให้ไล่กลับผมเลย
กลับก็บ่ได้ ไม่อยากให้น้ำเย็นโดน มามาตอนนี้
โอ้ยกลับก่อนเลยครับ สิกลับแล้วป๋ามาลวด กลับกันแล้วป๋าเอาละพี่ โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เกือบตาย